พวกเธอเปิดตัวด้วยเวทีเดบิวต์ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุดตลอดกาล เพียงแค่ 2 ปีหลังจากนั้น NewJeans ก็กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของวงการเคป๊อปนั่นจึงทำให้หลายคนรู้สึกเสียดายกับข้อพิพาทเรื่องการยกเลิกสัญญาของ NewJeans เมื่อไม่นานมานี้ศาลเกาหลีใต้ได้มีคำตัดสินชั่วคราวออกมาแล้ว กระแสสังคมกลับด้าน แฟนคลับแบ่งฝั่งกันชัดเจน มินฮีจิน อดีต CEO ที่เคยบอกว่าจะสู้ ตอนนี้กลับไม่ปรากฏตัว สมาชิก NewJeans กลับต้องกลายเป็นเกราะป้องกันให้เธอ และต้องเผชิญหน้ากับกระแสลบจากทุกทิศทาง อะไรคือสาเหตุที่ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ ต้นตอของความขัดแย้งอยู่ระหว่างมินฮีจิน อดีตผู้บริหารของ ADOR กับบริษัทแม่อย่าง HYBE เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว HYBE ได้ออกแถลงเกี่ยวกับมินฮีจิน โปรดิวเซอร์ของ NewJeans และอดีต CEO ของบริษัทลูกอย่าง ADOR HYBE อ้างว่ามินฮีจินพยายามยึดอำนาจการบริหารของ ADOR หลักฐานที่ HYBE นำเสนอสร้างความตกตะลึงไปทั่ว เป็นเอกสารชื่อว่า Agenda ซึ่งสรุปแผนการดึงดูดนักลงทุนภายนอกไว้โดยละเอียด ประเด็นเรื่องความคล้ายคลึงของไอริสและการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมของ HYBE ที่มีต่อ NewJeans มีเอกสารชื่อว่าบาปของ HYBE ที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาภายในบริษัท พร้อมด้วยแผนการที่ละเอียดทั้งการฟ้องร้อง การดำเนินคดีทางแพ่ง และการต่อสู้ทางสื่อ รวมถึงอีเมลที่มีชื่อว่าโปรเจกต์ 1945 ที่กลายเป็นอีกหนึ่งจุดสนใจสำคัญ ข้อความแชทระหว่างมินฮีจินและรองประธาน ADOR ที่หารือกันเรื่องแผนยึดอำนาจบริหาร การพูดคุยในโซเชียลมีเดียถึงวิธีทำให้ HYBE ต้องขายหุ้นใน ADOR ที่ถืออยู่ มีข้อความอย่างจะทำให้ ADOR เหลือแต่เปลือกแล้วเอาออกมา รวมถึงการพูดคุยถึงวิธียกเลิกสัญญากับ NewJeans ทั้งหมดนี้ถูกพบโดยฝ่ายตรวจสอบของ HYBE หลายคนเริ่มสงสัยว่านี่มันแผนหักหลัง HYBE แล้วพา NewJeans ออกไปใช่ไหม ความสงสัยดังกล่าวแพร่กระจายไปในหมู่แฟนคลับและชาวเน็ต เมื่อ 2 ปีก่อนวงการเคป๊อปเคยเผชิญกับเหตุการณ์ tampering ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ หลายคนมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเหตุการณ์ซ้ำรอยกับกรณีของวง 50-50 มินฮีจินออกแถลงการโต้กลับว่า HYBE ถือหุ้นใน ADOR ถึง 80%ซึ่งทำให้การยึดอำนาจบริหารเป็นไปไม่ได้ แต่ในช่วงเวลานั้นสังคมกลับไม่เชื่อคำพูดของเธอ และยังมีประเด็นว่าเธอรับคำแนะนำด้านการบริหารจากหมอดูที่เธอพบเป็นประจำอีกด้วย ไอดอลหลายวงที่เดบิวต์ในช่วงหลัง ต่างก็ถูกกล่าวหาว่าเลียนแบบ NewJeans มินฮีจินยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าแม้แต่ BTS ก็ลอกสไตล์ของเธอ จากการรายงานของสื่อทำให้ภาพลักษณ์ของมินฮีจินกลายเป็นคนแปลกประหลาดในสายตาสังคม แฟนบางส่วนของ NewJeans เริ่มออกมาแสดงจุดยืนว่าสนับสนุน NewJeans ภายใต้ HYBE เท่านั้น พร้อมชูป้ายประท้วงว่ามินฮีจิน กรุณาอย่าใช้ชื่อของ NewJeans และครอบครัวพวกเธอเป็นเครื่องมืออีกต่อไป การที่มีรถบรรทุกพร้อมป้ายข้อความไปจอดประท้วงหน้าสำนักงานใหญ่ของ HYBE แสดงให้เห็นว่าแม้แต่แฟนคลับ NewJeans บางส่วนก็ไม่เชื่อใจมินฮีจิน นั่นคือการแถลงข่าวอันโด่งดังที่ทุกคนยังจำได้ดี เหากย้อนกลับไปดูการแถลงข่าวครั้งนั้นอีกครั้ง ข้อสงสัยในตอนนั้น เธอไม่ได้ชี้แจงด้วยหลักฐานหรือเอกสารที่ชัดเจนแต่อย่างใด แต่เธอกลับทำให้ผู้คนรู้สึกอินกับเรื่องราวของเธอและคิดว่าถ้าเป็นบริษัทใหญ่อย่าง HYBE ก็คงเป็นไปได้ สิ่งที่เธอทำคือการปลูกความสงสัยไว้ในใจผู้คน เธอเปรียบตัวเองเป็นพนักงานบริษัทเป็น CEO ที่รับเงินเดือนเหมือนมนุษย์เงินเดือนทั่วไป และบอกว่าเธอเป็นพนักงานที่ถูกบริษัทปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เธอยังกล่าวถึงการที่เลอซาลาฟิมได้เดบิวต์ก่อนทำให้การเปิดตัวของ NewJeans เป็นเรื่องยากลำบากขึ้น แม้หลังจากเดบิวต์แล้ว HYBE ก็ยังดูเหมือนจะคอยขัดขวาง NewJeans อยู่ตลอด ท่ามกลางแรงกดดันเหล่านั้น เธอเน้นย้ำถึงความสามารถของตัวเองที่พา NewJeans ไปสู่ความสำเร็จในทางกลับกัน เธอชี้ให้เห็นว่า HYBE กำลังประสบปัญหาขาดทุนในหลายด้าน เธอยังโจมตี HYBE ด้วยการวิจารณ์กลยุทธ์ทางการตลาด เช่น โฟโต้การ์ดสุ่ม ที่ถูกมองว่าเอาเปรียบผู้บริโภค สร้างภาพลักษณ์ให้บริษัทดูเป็นองค์กรที่ละโมบและไม่เป็นธรรม รวมถึงข้อความอย่าง aespa เหยียบได้ใช่ไหม ที่ประธาน HYBE ส่งผ่าน SNS ก็กลายเป็นประเด็นที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของบริษัทอย่างรุนแรง เธออ้างว่า ตั้งแต่เธอเริ่มเปิดโปงเรื่องภายในบริษัท HYBE ก็เริ่มตรวจสอบเธอ และพยายามโยนความผิดว่าเธอพยายามยึดอำนาจการบริหาร เธอไม่ได้ปฏิเสธว่าเอกสารหรือข้อความจาก SNS ที่ HYBE เปิดเผยนั้นเป็นของปลอม แต่บอกว่าถูกตัดต่อ เอาบางช่วงบางตอนมานำเสนออย่างมีเจตนา และทั้งหมดเป็นแค่บันทึกส่วนตัว หรือการระบายเรื่องเจ้านายกับเพื่อนในที่ทำงานเท่านั้น คนที่ดูการแถลงข่าวครั้งนั้น ต่างก็ย้อนนึกถึงประสบการณ์ของตัวเอง ทั้งการนินทาหัวหน้า หรือจินตนาการว่าอยากลาออกจากงานอย่างไม่มีเหตุผล สถานการณ์ของมินฮีจินทำให้หลายคนรู้สึกเห็นใจและเข้าใจเธอมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนเชื่อคำพูดของเธอจริงๆ อย่างเด็ดขาด ก็คือผลการตัดสินของศาลนั่นเอง เมื่อ HYBE เตรียมจัดประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อปลดมินฮีจินออกจากตำแหน่ง เธอได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลคุ้มครองชั่วคราว เพื่อระงับสิทธิในการลงมติของ HYBE ผลการตัดสินของศาลออกมาเป็นชัยชนะของมินฮีจิน ประเด็นที่สำคัญที่สุดในการพิจารณาคดีครั้งนี้ คือข้อกล่าวหาเรื่องการประพฤติมิชอบ หรือเบี่ยงเบนจากหน้าที่ของเธอ นี่คือคำวินิจฉัยของศาล แม้มินฮีจินจะได้หารือร่วมกับรองประธานของ ADOR เกี่ยวกับแนวทางในการควบคุมบริษัทอย่างอิสระ และดูเหมือนว่ามีความตั้งใจจริงในการแสวงหาวิธีการดังกล่าว แต่สิ่งเหล่านั้นยังอยู่ในขั้นตอนของการหารือหรือการวางแผน และไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเธอได้ลงมือดำเนินการใด ๆ อย่างเป็นรูปธรรม ดังนั้นการกระทำของมินฮีจิน แม้อาจถูกมองว่าเป็นพฤติกรรมทรยศต่อ HYBE แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการประพฤติมิชอบในหน้าที่ที่ก่อให้เกิดความเสียหาย หรือเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายโดยตรง กล่าวได้ว่าข้อกล่าวหาของ HYBE ยังไม่มีน้ำหนักมากพอ ที่จะใช้เป็นเหตุในการปลดมินฮีจินออกจากตำแหน่งได้ศาลได้ตัดสินว่า ไม่พบเหตุผลสำคัญใดที่ทำให้มินฮีจินหมดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่ง กระแสสังคมส่วนใหญ่ก็เริ่มหันมาอยู่ข้างเธอ แต่แล้ว HYBE ก็หาวิธีใหม่ในการตอบโต้ พวกเขาใช้การประชุมผู้ถือหุ้นเป็นช่องทางในการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบริษัท ADOR พวกเขาได้เปลี่ยนตัวกรรมการทั้งหมดให้เป็นคนของฝ่าย HYBE ผ่านทางที่ประชุมคณะกรรมการของ ADOR และนั่นคือวิธีที่พวกเขาปลดมินฮีจินออกจากตำแหน่ง CEO แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้เพิกเฉยต่อกระแสสังคมโดยสิ้นเชิง ADOR ได้แต่งตั้งมินฮีจินกลับมาเป็นกรรมการบริษัทอีกครั้ง และเสนอให้เธอทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของ NewJeans ต่อไป อย่างไรก็ตามมินฮีจินมองว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เธอก็สามารถถูกปลดได้อีกในอนาคต เธอจึงปฏิเสธข้อเสนอของ HYBE โดยอ้างว่าสัญญาดังกล่าวไม่เป็นธรรม และสุดท้ายก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริษัท ADOR ด้วยตัวเอง ปัจจุบันเธอกำลังต่อสู้ในชั้นศาลกับ HYBE และผู้บริหารจากบริษัทในเครือของ HYBE โดยมีหลายประเด็นข้อพิพาทที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีทางกฎหมาย นอกเหนือจากคดีความกับ HYBE ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ทำให้ผู้คนมองมินฮีจินในแง่ลบ นั่นคือข้อกล่าวหาเรื่องการปกปิดกรณีล่วงละเมิดทางเพศภายในที่ทำงานของเธอเอง ผู้เสียหายจากเหตุการณ์ล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นใน ADOR อ้างว่า สาเหตุที่คดีที่รองประธานบริษัทถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศจบลงโดยไม่มีความผิด เป็นเพราะมินฮีจินได้เข้าไปแทรกแซงและช่วยเหลือรองประธานรายนั้นจากเบื้องหลัง ในกรณีนี้สำนักงานแรงงานกรุงโซลระบุว่ามินฮีจินได้ละเมิดหน้าที่ในการสอบสวนอย่างเป็นกลาง และจากพฤติกรรมการใช้คำพูดรุนแรงทำให้ไม่ใช่แค่การตักเตือนธรรมดา แต่ถึงขั้นถูกสั่งปรับเป็นค่าปรับทางปกครอง อย่างไรก็ตามเธอชี้แจงว่าคดีนี้ยังไม่ได้ข้อยุติอย่างเป็นทางการ และมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในเชิงกฎหมาย จึงอยู่ระหว่างการดำเนินการอุทธรณ์ความขัดแย้งระหว่างมินฮีจินกับ HYBE บริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ของเคป๊อปยังคงดำเนินต่อไป และความขัดแย้งนี้ได้ลุกลามไปถึงสมาชิก NewJeans ที่ยังคงเชื่อมั่นและยืนอยู่ข้างมินฮีจิน สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างมินฮีจินและ HYBE เริ่มเปลี่ยนทิศทางไปสู่ข้อพิพาทด้านสัญญาระหว่าง NewJeans ก็ตั้งแต่ช่วงที่มีการเปลี่ยนตัวประธานบริษัท ADOR นั่นเอง เหตุการณ์ที่จุดชนวนให้สถานการณ์ปะทุขึ้น คือการที่ทีมงาน Dolphin Kidnapper ลบมิวสิกวิดีโอเวอร์ชัน Direct ของเพลง ETA ของ NewJeans ออกไป ทาง ADOR ได้แจ้งกับชินอูชิก ผู้กำกับจากทีม Dolphin Kidnapper ให้ลบวิดีโอออก และกล่าวว่าหลังจากนี้จะไม่สามารถร่วมงานในโปรเจกต์ใดๆ ด้วยกันได้อีกวิดีโอบนช่อง ซึ่งเป็นผลงานที่ต่อยอดจากมิวสิกวิดีโอเพลง Ditto ของ NewJeans ทั้งหมดถูกลบออกไปแล้วในภายหลัง ทาง ADOR อ้างว่าวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่โดยพลการ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้สนับสนุนโฆษณา พร้อมระบุว่าไม่เคยมีคำขอให้ลบหรือระงับช่องโดยตรง ทำให้ความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ทันทีที่มินฮีจินออกจากตำแหน่ง สมาชิก NewJeans ก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทีมงานที่เคยทำงานด้วยกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้สมาชิก NewJeans ตัดสินใจออกมาแสดงจุดยืนด้วยตัวเอง ผ่านไลฟ์สดฉุกเฉินที่สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนเคป๊อปจำนวนมาก โดยคำพูดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนที่สุดก็คือเหตุการณ์มองหน้าแล้วบอกว่า อย่ามายุ่งของฮานิเป็นกรณีที่ผู้จัดการวงของศิลปินอีกกลุ่มในค่ายเดียวกัน ถูกกล่าวหาว่าพูดใส่สมาชิกอีกวงว่า อย่ามายุ่งกับฉัน เหตุการณ์นี้ขยายวงกว้างกลายเป็นประเด็น การกลั่นแกล้งในที่ทำงานต่อพนักงานชั่วคราว และยิ่งเป็นที่สนใจของสังคมมากขึ้น เมื่อฮานีขึ้นให้ปากคำต่อรัฐสภา ระหว่างกระบวนการตรวจสอบของรัฐสภา เอกสารฉบับหนึ่งถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ซึ่งมีเนื้อหาระบุว่ามินฮีจิน อดีตผู้บริหารมีพฤติกรรมที่อิงอารมณ์ส่วนตัวและลำเอียงในการบริหารงาน เอกสารฉบับนั้นเป็นรายงานการคัดค้านจากพนักงานภายใน ซึ่งถูกเรียกกันว่าเอกสารไฮโดยมีเนื้อหาหลายส่วนที่สร้างความไม่พอใจอย่างมากในหมู่แฟนคลับไอดอลจำนวนมาก หลังจากนั้น NewJeans ได้เรียกร้องให้มินฮีจินกลับมาดำรงตำแหน่งประธานบริษัทอีกครั้ง พวกเธอได้ส่งหนังสือรับรองไปยัง ADOR ซึ่งระบุข้อเรียกร้องให้แก้ไขการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อพวกเธอ เมื่อพ้นระยะเวลา 14 วันตามที่ระบุไว้ในสัญญาสำหรับการแก้ไขปัญหา พวกเธอจึงจัดแถลงข่าวเพื่อประกาศยกเลิกสัญญาอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้น NewJeans ยังคงปฏิบัติตามตารางงานที่เหลือร่วมกับ ADOR ทั้งหมด ก่อนจะประกาศเปลี่ยนชื่อเป็น NJC และเริ่มต้นทำกิจกรรมอย่างอิสระภายใต้ชื่อใหม่ แต่ทาง ADOR ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยกับเรื่องนี้ ADOR ได้ยื่นฟ้อง NewJeans เพื่อยืนยันว่าสัญญายังคงมีผลตามกฎหมาย พร้อมทั้งยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว เพื่อรักษาสถานะความเป็นต้นสังกัด และห้าม NewJeans ทำสัญญาโฆษณาใหม่ใด ๆ เพิ่มเติม จากนั้นศาลได้มีคำตัดสินในคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว ซึ่งพลิกสถานการณ์โดยสิ้นเชิง เหตุผลทั้ง 11 ข้อที่ฝั่ง NewJeans ยกขึ้นมาเพื่อยกเลิกสัญญาถูกศาลปฏิเสธทั้งหมด สมาชิก NewJeans ให้สัมภาษณ์ในรายการต่างประเทศว่ารู้สึกผิดหวังกับคำตัดสินของศาล พวกเธอยังตั้งข้อสังเกตถึงปัญหาในวงการเคป๊อปและบอกว่านี่อาจสะท้อนความจริงของเกาหลีใต้ รวมถึงคำพูดที่ว่าเกาหลีอยากทำให้พวกเรากลายเป็นนักปฏิวัติ กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสังคม กระแสสังคมที่เคยสนับสนุน NewJeans อย่างแข็งขัน เริ่มเปลี่ยนทิศทางไปอย่างสิ้นเชิง ในคำพิพากษาของศาลระบุว่า NewJeans เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับประโยชน์อย่างมากจากเอกสารไฮและคำพูดของฮานีที่ว่า อย่ามายุ่งก็อาจไม่ใช่ความทรงจำที่ถูกต้องทั้งหมด ประเด็นเหล่านี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากรู้สึกผิดหวัง หลังจากนั้น NewJeans ได้ขึ้นแสดงในคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงตามกำหนดการ และในเวทีนั้นเอง พวกเธอได้ประกาศหยุดกิจกรรมชั่วคราวอย่างเป็นทางการ ปัจจุบัน ADOR กำลังดำเนินคดีความกับ NewJeans เพื่อยืนยันว่าสัญญายังคงมีผลตามกฎหมาย ในขณะเดียวกันการยื่นอุทธรณ์คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก็ถูกพิจารณาเป็นการลับ และมีรายงานข่าวว่า บิดาของฮเยอิน หนึ่งในสมาชิก เป็นเพียงผู้ปกครองคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกสัญญา คำร้องอุทธรณ์ของ NewJeans ถูกศาลปฏิเสธเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา เมื่อสมาชิก NewJeans ออกมาแสดงจุดยืนอย่างเปิดเผย สังคมก็เริ่มเปลี่ยนความสนใจ จากความขัดแย้งระหว่างมินฮีจินกับ HYBE ไปสู่ประเด็นข้อพิพาทด้านสัญญาระหว่าง NewJeans กับต้นสังกัดมากยิ่งขึ้น สมาชิก NewJeans ยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจของพวกเธอเองที่ดำเนินการเรื่องนี้ แต่หลายคนยังคงสงสัยและมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ เหตุผลที่ทำให้ผู้คนตั้งคำถามคือบทความบางฉบับที่ออกมานั่นเอง การแถลงข่าวฉุกเฉินที่สมาชิก NewJeans ออกมาชี้แจงว่า พวกเธอไม่ได้ทำตามคำสั่งของมินฮีจิน แต่เป็นการตัดสินใจและเรื่องราวที่เธออยากจะบอกเอง อย่างไรก็ตามผู้คนยังคงสงสัยและเชื่อว่าเป็นแผนการที่มินฮีจินวางไว้ตั้งแต่ต้น ในการออกอากาศของ KBS การรายงานว่ามินฮีจินห้าม NewJeans แถลงข่าว ซึ่งสัมภาษณ์จากผู้เกี่ยวข้องกับมินฮีจินได้ถูกลบออกจากรายการนั้น ในบทความของดัดแพ้ที่มีการเปิดเผยข้อความที่แลกเปลี่ยนกันระหว่างมินฮีจินและผู้ปกครองของสมาชิก NewJeans คำให้การของฮานีในรัฐสภาก็ได้รับความสงสัยจากผู้คนเช่นกัน ฮานีบอกกับแฟนๆว่าการตัดสินใจเข้าร่วมการให้ปากคำในรัฐสภานั้น เป็นการตัดสินใจที่ไม่มีทางผู้จัดการและบริษัททราบ ฮานีได้พบกับมินฮีจินและทนายความก่อนวันเข้าร่วมการให้ปากคำในรัฐสภา การพบกันระหว่างมินฮีจินและทนายความได้รับการเปิดเผยผ่านสื่อข่าว ในส่วนนี้ ผู้คนได้ตั้งข้อสงสัยว่ามินฮีจินใช้สมาชิก NewJeans เป็นทั้งดาบและโล่เพื่อประโยชน์ของตัวเองในสถานการณ์ต่างๆ ยังมีข้อสงสัยว่าคอนเสิร์ตในฮ่องกงที่เปิดตัวเพลงใหม่ของ NewJeans ได้รับความช่วยเหลือจากมินฮีจินในบางส่วนของการจัดงาน ในภาพถ่ายชุดฮันบกที่ NewJeans เปิดเผย มินฮีจินได้เข้าร่วมในฐานะ Special Director ทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับบทบาทของเธอในงานนี้ อดอคิดว่ามินฮีจินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนี้ แต่ความคิดนี้กลับทำให้สถานการณ์ของ NewJeans ยิ่งยากขึ้นในคดี สัญญายังคงมีผลในการพิจารณาคดีอดอได้ชี้ว่า NewJeans สามารถประสบความสำเร็จในการจัดคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงได้โดยไม่มีมินฮีจิน และกล่าวว่าข้ออ้างที่ว่า NewJeans ไม่สามารถทำได้หากไม่มีมินฮีจิน นั้นเป็นการแสดงออกที่ขัดแย้งกันเอง หาก NewJeans ยอมรับว่าพวกเธอได้รับความช่วยเหลือจากมินฮีจิน สถานการณ์นี้จะกลายเป็นที่น่าสงสัยเรื่องการแทรกแซง tampering และตอนนี้แฟนๆของ NewJeans ก็เริ่มไม่เห็นพ้องกันอีกต่อไป ตามผลการตัดสินของคดีความของ NewJeans แฟนๆของ NewJeans เริ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป บางคนเชื่อว่าพวกเธอควรหยุดการต่อสู้ทางกฎหมายและกลับมาอย่างสงบสุข ไม่ใช่แค่ในคอมมูนิตี้ออนไลน์ แต่พวกเขาได้ใช้การประท้วงด้วยรถบรรทุกเพื่อส่งความคิดเห็นถึงสมาชิก NewJeans พวกเขากล่าวว่าไม่อยากเห็นพวกเธอเหนื่อยหน่ายในศาลและเส้นทางที่ไม่มีโอกาสชนะอาจใช้เวลาหลายปี แฟนๆ ที่ไม่เห็นด้วยกับ NewJeans ก็ยังสนับสนุนการฟ้องร้อง และย้ำว่าเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่สามารถทำกิจกรรมได้ พวกเธอควรกลับมาทันที ด้วยข้อความเช่น NewJeans ควรกลับไปพูดคุยกับ ADOR หลายคนหวังให้พวกเธอกลับไปที่ ADOR และเริ่มต้นทำกิจกรรมอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ยังมีบางคนที่ยังคงเชื่อว่าพวกเธอควรสู้ต่อไปจนถึงที่สุด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีกลุ่มแฟนคลับที่ชื่อว่าทีมบันนี่ที่คอยสนับสนุนการต่อสู้ของ NewJeans อย่างต่อเนื่อง พวกเขาได้ออกแถลงการณ์หลังจากที่ NewJeans ประกาศหยุดกิจกรรมกล่าวว่า สมาชิก NewJeans ได้เผชิญกับความทุกข์ทรมานอย่างต่อเนื่องในระหว่างการทำงานภายใน HYBE และการตัดสินใจนี้เป็นการเลือกที่จำเป็นเพื่อปกป้องสิทธิของพวกเธอ พวกเขาไม่สามารถทนเห็นบริษัทที่ไม่ให้เกียรติสมาชิกเป็นมนุษย์ได้แม้เพียงเสี้ยววินาที และยืนยันการสนับสนุนความคิดเห็นของสมาชิกอย่างแข็งขัน การตัดสินของศาลคือการตัดสินของศาลไม่ได้พิจารณาสถานการณ์ของ ADOR ที่เปลี่ยนแปลงหลังจากมินฮีจินถูกปลด การพิจารณาครั้งนี้เป็นการตัดสินตามแต่ละกรณีโดยไม่ได้รวมเหตุการณ์ทั้งหมด ทำให้บางคนเชื่อว่าอาจจะมีผลการตัดสินที่แตกต่างออกไปในอนาคต หากมีการพิจารณาคดีใหม่ การรักษาความสัมพันธ์ที่เชื่อมั่นกันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสัญญาผูกมัด ทีมบันนี่เชื่อว่าในคดีหรือการฟ้องร้องครั้งถัดไปอาจจะมีผลการตัดสินที่แตกต่างออกไป พวกเขาเชื่อว่าอาจจะมีผลการตัดสินที่แตกต่างออกไปในอนาคต อย่างไรก็ตาม ทนายความหลายคนมองว่าในคดีความถูกต้องของสัญญาผูกมัดที่กำลังดำเนินอยู่ มีความเป็นไปได้สูงที่ NewJeans จะต้องแพ้คดี หลักฐานที่นำเสนอในการแถลงข่าว หรือในคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวเกี่ยวกับการยกเลิกสัญญา ดูเหมือนจะยากที่จะพิสูจน์ว่าเป็นการละเมิดสัญญาอย่างแท้จริง ทนายความบางคนเชื่อว่าการยกเลิกสัญญาอาจเกิดขึ้นได้ในกรณีของการละเมิดความเชื่อมั่น แต่ก็ไม่เห็นว่ามีความผิดพลาดร้ายแรงจาก ADOR ที่สามารถถือเป็นเหตุให้ยกเลิกสัญญาได้ และยังมีความคิดเห็นว่าอาจมีค่าปรับสูงตามข้อกำหนดในสัญญา ปัจจุบัน NewJeans ได้ยื่นคำร้องอุทธรณ์ต่อคำตัดสินของศาลครั้งก่อน และในวันที่ 9 เมษายน ได้มีการพิจารณาคดีในที่ลับ หากคำร้องขออุทธรณ์ได้รับการอนุมัติ พวกเธอมีแผนที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อไปทีมบันนี่คาดว่าผลการตัดสินจะออกมาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมหรือต้นเดือนมิถุนายน หากผลการตัดสินออกมาช่วยเหลือ NewJeans พวกเขาคาดการณ์ว่า NewJeans อาจกลับมาทำกิจกรรมภายใต้ชื่อ NJZ อีกครั้ง หากผลการตัดสินเป็นไปในทางที่ดีสำหรับพวกเธอ แต่หากผลการตัดสินออกมาในทางตรงข้าม คาดการณ์นั้นอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ NewJeans ได้ยื่นคำร้องอุทธรณ์ทันที และแสดงเจตจำนงที่จะสู้จนถึงที่สุด แฟนๆ อาจต้องใช้เวลานานกว่าจะได้เห็นการกลับมาของ NewJeans บนเวทีอีกครั้ง ความขัดแย้งระหว่างมินฮีจินและ HYBE ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้ว และเหตุการณ์ต่างๆ ที่นำไปสู่ข้อพิพาทเรื่องสัญญาของ NewJeans ได้สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับเคป๊อปเป็นอย่างมาก จากสิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้คุณคิดว่าอย่างไรบ้าง เราหวังว่า NewJeans จะกลับมาหาเราทุกคนโดยเร็วที่สุด
ATTENTION. You got me looking for attention.